คนราศีมีนค่ะในปี 2568 นี้จะมีเรื่องของการงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานจะต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนนะคะ คอยช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรือคอยเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นนะคะ ซึ่ง มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการคิดมากได้นะคะ หรือว่าอาจจะเครียดได้นะคะ ก็อย่าเอา ปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในปี 2568 นี้นะคะ การเงินของคนราศี มีนนะคะ จะเป็นการเงินที่ค่อนข้างจะ ต้องบอกว่า สถานการณ์ของการเงินของคนราศีมีนในปี 2568 นี้ยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ ก็ถึงจะมีเงินใช้จ่ายนะคะ ก็ยังไม่มีเงินเก็บเท่าไหร่นักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะใช้เงินไปกับคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าทำเพื่อครอบครัวเป็นหลักนะคะ ในปี 2568 นี้ในเรื่องของสุขภาพของคนราศีมีนนะคะ สุขภาพจะค่อนข้างเจ็บป่วยนะคะ อาจจะมี การเจ็บป่วยนะคะ ถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็ การเจ็บป่วยนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันดีๆเลยนะคะ ของคนราศีมีนในปี 2568 นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ คนราศีมีนในปี 2568 นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของปากเสียงที่จะมีกันนะคะ ใครที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะพูดคุยกันนะคะ หรือมีปากเสียงกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ อาจจะมีปากเสียงกันได้นะคะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีคู่นะคะในปี 2568 นี้นะคะ คนที่ยังไม่มีคู่ก็ยังไม่มีใครเข้ามาในช่วงนี้นะคะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ ในปี 2568 นี้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ การงานจะเกี่ยวข้องกับผู้คนค่ะ อาจจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่น หรือว่าคอย support คนอื่นนะคะ หรือว่าคอยแก้ปัญหาให้คนอื่นนะคะ แต่อย่าเอาปัญหาของเขานะคะมาคิดนะคะ เพราะว่าจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ การเงินในปี 2568 ของคนราศีมีนนะคะ จะเป็นการเงินที่ยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเงินที่ได้มานะคะ ก็จะเอามาใช้จ่ายกับคนในครอบครัวนะคะ คอยดูแลครอบครัวตัวเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนราศีมีนในปี 2568 นี้จะมีอาการเจ็บป่วยนะคะ ค่อนข้างจะหนักนะคะ อาจถึง ขั้นที่ต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพกันดีๆค่ะ ในปี 2568 นะคะ ในเรื่องของความรักของคนราศีมีนนะคะ ถ้ายังไม่มีคู่ก็ยังไม่มีคู่เข้ามาค่ะ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกันนะคะ โดยเฉพาะการมีปากเสียงกันในเรื่องของการเงินค่ะ ก็ขอให้คนราศีมีนในปี 2568 นี้โชคดีกันทุกคนค่ะ ถูกใจกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยนะคะ